สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมวิธีเอาเปรียบของ Temu นะครับ หรือวิธีการหมกเม็ดปกปิดข้อมูล ผมเจอลักษณะของการให้โชคแบบนี้นะครับ ก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ชม ผมลองหมุนวงล้อนะ หลังจากที่เปิดเข้ามาก็เจอว่า เขาหมุนวงล้อแต่พลาดให้โอกาส1ครั้ง หลายๆคนก็เจอแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกับจับวาง เขาให้รางวัลแจ็คพอต 3,000 บาทนะครับ ก็ดูเหมือนจะได้แล้วก็ได้มา 3,000 บาท แต่มีเวลาจำกัดนะครับ จำกัด แล้วก็เขาจะให้ โบนัสอีกเป็นอัปเกรดรางวัลนะ สามารถอัปเกรดเป็น 4,500 ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งเราจะต้องซื้อของจบคำสั่งซื้อ เขาบอกว่าจะมีคูปองให้ 5 นะครับ รับฟรีเลยแต่ผมไม่เอานะ ผมก็ จะลอง ไปหาวิธีที่จะได้ 4,500 บาทนะครับ ผมก็เลยลองสั่งซื้อ ซึ่ง การที่จะได้ 4,500 บาทเนี่ย เราจะต้องสั่งซื้อ ภายใน 9 นาทีนะครับ ผมก็ลองหาสินค้าอยู่นานไปเรื่อยๆนะครับ หาไปหามารู้สึกไม่เจอ ไม่มีสินค้าที่จะตรงใจและอยากได้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 6 นาทีตามข้อมูลด้านบน แถบบาร์ด้านบนเนี่ยบอกว่า pop-up จะสิ้นสุดในเวลา 6 นาทีนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอครับ ไม่มีอะไรที่จะซื้อหาไปเรื่อยๆ ก็เหลืออยู่ 4 นาทีนะครับ จนมาเจออ่ะโอเค ซื้อก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้ 4,500 ผมก็เลือกเครื่องดูดฝุ่นในรถแบบนี้นะครับ ชิ้นแรก ได้เป็นเครื่องดูดฝุ่นก็โอเคมา 1 ชิ้นแล้วครับ เหลืออีก 1 ชิ้นเพื่อให้ได้ 4,500 ก็มาพยายามต่อครับ เหลือเวลาอยู่ 4 นาทีนะครับ กะจะเอา 4,500 ให้ได้ ไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรก็เลยซื้อที่รองขาโต๊ะเพื่อลดเสียงนะครับ จะเป็นพื้นลื่นๆ โอเค ไม่ทันแล้วครับ หมดเวลาแล้ว ขึ้นเตือนนะครับ พิเศษ 30 นาทีหมดแล้ว แต่ก็มีโอกาสเพิ่มนะ ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ซื้อ นี่คือ การ ล่อตาล่อใจของ Temu นะครับ อ่ะโอเค ให้เวลาอีก 29 นาทีเพื่อปิดยอดนะครับ ด้วยคำสั่งซื้ออ่ะโอเค ผมก็จะสั่งซื้อละนะครับ ได้ 2 อย่าง ได้เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ที่รองขาโต๊ะโอเค นี่คือสั่งซื้อไปแล้วนะครับ เราก็ได้ 4,500 ผมจ่ายไปประมาณ 440 นะ โอเค กลายเป็นว่าผมได้ voucher มา ประมาณ 4-5 อันนะครับ รวมแล้ว 4,500 บาท การนี้ก็ยุ่งยากละ การจะใช้ voucher ตัวนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า 4,500 เนี่ยได้มายังไงตอนนี้คือยังไม่ได้เข้าไปเช็คใน voucher หรือในคูปองนะครับ ก็มาดูก่อนว่า สิ่งที่เราได้คืออะไร ผมก็เลยกะจะซื้อ เข้าใจว่าตอนแรกได้ 4,500 บาทนะครับ ตอนแรกโอเค ออกจะดีใจนิดนึงนะครับ พยายามหาสินค้าที่มีโอกาสเป็นไปได้ว่า 4,500 บาท แล้วเทียบราคาว่าส่วนลดเป็นยังไงนะครับ พยายามหาเตาอบ สิ่งที่เจอก็แปลกๆดีนะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ พอผมค้นหาคำว่าเตาอบไฟฟ้า เตาอบขนาดเล็กไม่มีครับ มีแต่ชั้นวางเตาอบนะครับ นี่คืออยากได้เตาอบนะ เหมือนโดนล็อกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือการล็อกเพื่อให้ไม่สามารถใช้โค้ดได้หรือเปล่า จริงๆควรจะมีเตาอบขายแต่มันไม่มีเลย มันกลายเป็นว่าเป็นชั้นวางเตาอบหมดเลย ลองดูดีนะครับ ผมก็ค้นหาอยู่นาน ปรากฏว่าโอเคไม่เป็นไรเตาอบไม่มีซื้อโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วมาดูรู้สึกว่า ไม่โอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะจริงๆแล้วเนี่ยใน Lazada Shopee ราคาแค่ 800 ถึง 1,000 นะครับ ดูใน Temu ราคา 1,600 แล้วมาดูรุ่นนี้บางๆเนี่ยจริงๆเขาขาย 600-700 ใน Temu 1,006 บาทนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันหลอกลวงมันเอาเวลาเป็นตัวบีบรัดเราให้รีบซื้อนะครับ ก็หลายๆท่านถ้าเกิดว่า ยังไม่ค่อยซื้อขายออนไลน์ก็เข้ามาเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยนะ ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างให้เข้าใจหลักการตลาด จริงๆโต๊ะเนี่ยผมก็ตั้งใจจะซื้อแล้วแหละใน Lazada Shopee ราคาประมาณ ช่วง 800 ถึง 900 บาทนะครับ แต่ Temu ขาย 1,972 นะ ดูมันเวอร์ๆนะครับ ซึ่งก็ รู้สึกว่าไม่ไหวนะ ก็อยากจะเอาข้อมูลมาให้จริงๆผมก็กะไว้อยู่แล้วว่าผมต้องโดนแบบนี้มาดูโต๊ะที่แข็งแรงเนี่ยเขาขายกัน 1,100 1,200 นะครับ ขาย 2,394 บาท มันดูเวอร์ไปหน่อย แล้วผมก็พยายามที่จะ add โต๊ะมาเพื่อจะดูส่วนลดว่าจริงๆเขาลดได้เท่าไหร่นะ ผม add มาเลือกสินค้าอยู่ มาดูส่วนลดปรากฏว่ามันไม่มี มันลดไม่ได้ 2,300 ก็ไม่ได้ ทั้งที่ผมมีส่วนลดอยู่ 4,500 นะครับ ก็พยายามที่จะเลือกตอนแรกยังไม่เข้าไปดูว่าคูปองเป็นยังไง สัดส่วนคูปองมันคือ เต็มใบหรือเปล่า หรือว่ามันกระจายเป็นคูปองย่อยๆนะครับ ก็พยายามเลือกสินค้ามา เป็นประแจหนีบชิ้นงานนะครับ ปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่ ทำไมขายแพงจัง 452 จริงๆเขาขายกันประมาณ 200 บาทนะครับ ผมก็เลยเลือกสินค้าชิ้นอื่นมาลองแอด ลองพยายามให้เต็ม 4,500 กะว่าจะลดเต็มๆนะครับ แต่ปรากฏว่าอ้าวพอมาดูเช็คคูปองแล้วมันไม่ใช่ มันถูกแบ่งเป็นคูปองย่อยๆ แล้วมีกำหนดด้วยนะว่า แต่ละคูปอง 150 บาทเนี่ยต้องซื้อขั้นต่ำ 450 นะ มันคือเท่าไหร่เนี่ย มันคือ 20% หรือ 15% ด้วยซ้ำไปนะครับ ดูมันเป็นการ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือการบังคับซื้อให้คูปองเรามา แต่ว่าอย่าง 900 เนี่ยก็ต้องซื้อ 3,000 นะครับ มันคือประมาณ 20% 25% ไม่เกินนี้นะครับ ก็อยากเอามาให้ชมถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังจะซื้อเนี่ย ราคาสินค้าแพงกว่าชาวบ้าน แต่ให้ส่วนลดเยอะ 20% แต่มันไม่ใช่ มันรู้สึกว่ามันเอาเปรียบนะครับ พอดูสินค้าจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนไม่ลดเลยนะ แพงกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครจะซื้อเนี่ยดูดีๆ จะเจอเหมือนผม ผมก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วที่ผมซื้อไปเนี่ย 440 บาทจะทำยังไง ก็คิดอยู่นาน หรือจะซื้อตามคูปองดี ปรากฏว่าพอนั่งพิจารณาคูปองดีๆเนี่ย มันคือลดประมาณ 20% ซึ่งผมไม่ค่อยโอเค ผมก็เข้าไปดูคำสั่งซื้อที่ผมซื้อไปแล้วเนี่ยครับ อยู่ระหว่างการจัดส่งนะ ก็เลยพยายามที่จะคิดหาวิธี เอ๊ะ จะยกเลิกได้ยังไง ก็เลยลองเข้าไปดู ติ๊กดู มีให้ยกเลิกครับ เราสามารถเลือกลืมใช้คูปอง หรือว่าต้องการเปลี่ยนวิธีชำระเงินหรืออื่นๆได้นะ ซึ่งผมเองเนี่ยพยายามเลือกวิธีต้องเปลี่ยนที่อยู่ เอ๊ะ มันก็ไม่โอเคครับ ก็เลยลองกดหาตัวเลือกอื่นครับ ลองกดไปกดมาเพื่อที่จะดูว่าตัวเลือกไหนเข้าข่ายบ้าง เลยลองกดตัวเลือกบนก็คือคำสั่งซื้อที่สร้างขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เอ๊ะ มันก็เข้าท่าอยู่นะ เลยลองพยายามที่จะดูส่วนอื่นๆ โอเค เลือกอันนี้แหละ พยายามที่จะให้เหตุผลว่าเป็นคำสั่งซื้อโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมอาจจะลืมกดตัวเลือก ลืมเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้มันน่าจะเข้าข่ายที่สุดนะครับ ก็เลยใส่เหตุผลไปว่าเลือกสินค้าโดยที่ได้สีที่ไม่ชอบนะครับ ลืมเปลี่ยนตัวเลือกสินค้าที่เป็นสีที่ต้องการประมาณนี้นะครับ ก็โอเค น่าจะตรงที่สุดนะครับ หลังจากนั้นลองกดดูเพื่อยกเลิก โอเค ยกเลิก น่าจะพอได้นะครับ โอเค พยายามที่จะหาตัวเลือกว่าได้รับเงินแบบไหน ก็เอาเป็นแบบคืนเงินกับทางเดิมเพื่อให้บัตรเครดิตยกเลิกนะครับ ก็พยายามที่จะดูว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหม โอเค จบกัน เราสามารถยกเลิกได้ คืนเงินกับบัตรเครดิต ฉะนั้นคำสั่งซื้อนี้ผมไม่ได้จ่ายเงิน ผมก็ได้วิธีที่จะมานำเสนอว่าการปกปิดหมกเม็ดข้อมูลของ Temu คืออะไร การเอาเวลามาบีบรัดให้เราซื้อ ซึ่งเราจะได้คูปองแต่คูปองก็มีเงื่อนไขเพียบเลยนะครับ ก็ลองดูนะ ผมเอาข้อมูลนี้มาฝากให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับ จริงๆแล้ว Temu การตลาดค่อนข้างรุนแรง ดูเหมือนเอาทุกทางนะครับ หมกเม็ดหลบหลีก ก็เอาข้อมูลมาให้ชมประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ